สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมหมอดนัยกันอีกครั้งหนึ่งสำหรับตอนนี้ครับ ผมก็มีคำถามที่ได้รับการถามมาบ่อยๆเลยว่าการฉีด พี อาร์ พี หรือที่ย่อมาจาก Platelet Rich Plasma ครับหรือเป็นการใช้เลือดของเราเอง เป็นการฉีดสเต็มเซลล์จริงหรือเปล่า เดี๋ยววันนี้เราจะมาไขคำตอบตรงนี้กันครับ ถ้าใครได้เคยเห็นตัว พี อาร์ พี หรือการที่เอาเลือดของเรามาใช้ฉีดรักษาณบริเวณหรือปัญหาต่างๆของร่างกายครับ จะเห็นว่ามันเป็นสารสกัดสีเหลืองใส เราไม่ได้เอาเลือดที่เจาะออกมาแล้วเป็นสีแดงๆเข้ามาฉีด เพราะว่าเราก็มีการสกัดแยกออกมาจนได้เป็นแค่ส่วนของน้ำเลือดเหลืองใส ภายในน้ำเลือดเหลืองใสตรงนั้นเนี่ยจะมีเพียงส่วนที่เราเรียกว่าเกล็ดเลือด ไม่มีเม็ดเลือดแดง ไม่มีเม็ดเลือดขาว ฉะนั้นเนี่ยเราต้องการสิ่งต่างๆที่อยู่ในเกล็ดเลือด ซึ่งเผอิญว่าเกล็ดเลือดไม่ใช่เซลล์ ไม่มีส่วนประกอบของสิ่งที่จะเรียกว่าเป็นเซลล์เหมือนเซลล์เม็ดเลือดแดง เซลล์เม็ดเลือดขาว เพราะว่าเกล็ดเลือดคือเศษเสี้ยวของเซลล์ตัวใหญ่ตัวหนึ่งที่อาศัยอยู่ในไขกระดูกอวัยวะที่สร้างเม็ดเลือดให้กับร่างกายนี่แหละครับ คือตัวใหญ่ของมันเนี่ยมันจะอยู่ภายในกระดูก แล้วมันก็ปล่อยเศษเสี้ยวส่วนปลายของมันออกมาเป็นเศษชิ้นเล็กชิ้นน้อย แล้วก็ปล่อยล่องลอยมาในกระแสเลือด โดยสรุปนะครับ การฉีดเลือดของเราเอง หรือการฉีด พี อาร์ พี ไม่เหมือนหรือไม่ใช่การฉีดสเต็มเซลล์ แต่คือถึงจะไม่มี พี อาร์ พี ตรงนี้อยู่การฉีด พี อาร์ พี มันก็จะมีประโยชน์ด้วยตัวของมันเองด้วยสารหรือสารเคมีต่างๆที่อยู่ภายในเกล็ดเลือดนั่นเองสำหรับ Q แอนด์ เอ ในครั้งนี้นะครับก็หวังว่าจะช่วยไขข้อสงสัยให้กับหลายๆคนที่มีปัญหาส่วนถ้าใครมีคำถามอะไรเพิ่มเติมที่อยากจะสอบถามเข้ามาก็สามารถฝากคำถามเข้ามาได้ทางช่องทางทางด้านข้างนี้เลย ส่วนใครที่อยากติดตามในเนื้อหาความรู้ใหม่ๆที่ผมจะค่อยๆนำมาเสนอนำมาตอบคำถามใหม่อยู่เรื่อยๆ ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งเตือนเพื่อที่ได้รับชมคลิปใหม่ๆที่ผมจะทยอยเอามานำเสนอให้ความรู้ในครั้งต่อๆไปกันด้วยนะครับ